หนึ่งนาทีกับกปถ.
หลายครั้งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์เกิดจากผู้ขับขี่ที่ไม่ได้ผ่านการเรียนรู้และฝึกฝนทักษะการขับขี่อย่างปลอดภัยแต่เรียนรู้วิธีการขับขี่จากสมาชิกในครอบครัวหรือฝึกขับขี่ด้วยตนเองควรตรวจสภาพความพร้อมของรถก่อนการเดินทางปฏิบัติตามกฎจราจรเมาไม่ขับไม่ดื่มแอลกอฮอล์และพักผ่อนให้เพียงพอไม่ควรขับแซงเปลี่ยนเลนกระทันหันหรือตัดหน้ากระชั้นชิดควรให้สัญญาณไฟล่วงหน้าทุกครั้งที่จะมีการเปลี่ยนเลนหรือเลี้ยวหลีกเลี่ยงการขับขี่เข้าใกล้รถบรรทุกขนาดใหญ่หรือเข้าไปอยู่ในพื้นที่จุดบอดในทุกกรณีต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายต้องสวมใส่หมวกกันน็อกที่มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพจากมอก.และห้ามดัดแปลงสภาพรถล้อและยางกระจกมองข้างท่อไอเสียควรเป็นไปตามมาตรฐานจากโรงงานผู้ผลิตการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัยต้องไม่ใช่แค่ขับได้แต่ต้องขับเป็นคำนึงถึงองค์ประกอบด้านความปลอดภัยความตระหนักและจิตสำนึกในตัวผู้ขับขี่คือสิ่งสำคัญที่สุดหยุดประมาทเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม